เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Zojeck Gaming วันนี้เราจะมาเล่นกันในเกม Kuchisake-Onna นะครับ หรือว่าเกมปีศาจสาวปากฉีกนั่นเองนะครับผม เอาแหละ เราก็ได้กุญแจห้องพิธีกรรมแล้วนะครับ นับจากนี้ไปถ้าเดินไปข้างหน้าก็จะเจอปีศาจผีสาวปากฉีกเล่นงานครั้งแรกนะครับ นี่ไงมันมาแล้ว มันมาแล้ว วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว วิ่ง วิ่งสิวะ วิ่ง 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 เห็นแล้วเหรอ เฮ้ย โอ้โห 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 วิ่ง วิ่งหลบ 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 วิ่งไปเร็ว ไปเร็ว ไปเร็ว โอ้ย ซิกแซกได้ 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 มันไม่เห็นเราแล้วครับ มันพ้นสายตาเราไปแล้ว เข้าห้องนี้ไป เออโอเคครับ เรามาอยู่ในห้องนี้แล้วนะครับ เหมือนเป็นชั้นใต้ดินว่ะ มุซุยโกะได้ฝังฉันไว้ในการประกอบพิธีกรรมและพร้อมกับเรียกปีศาจออกมาเหรอ เสียงเท้าใกล้ๆ พิธีกรรมนั้นเสร็จสมบูรณ์ ปราศจากมิซุยโกะ ทุกอย่างมันไม่ได้ผล ทำให้เกิดการเรียกสัตว์ประหลาดขึ้นมา ฉันต้องซ่อนอยู่ในห้องนี้ เพื่อให้ฉันได้ปลอดภัยได้นานที่สุด สรุปก็คือเรียกปีศาจสาวปากฉีกนั่นเองนะครับ เดินตามหลังมัน เดินตามหลังมัน <laughs> โอ้ย อย่าหันมานะ ไป เดินไปทางนู้น อย่าหันมา เอ้ย เดินตามหลัง อุ้ย เดินผ่านได้ด้วยว่ะ มันมองไม่เห็นเรา ตูจะล็อกว่ะ คำใบ้เหรอ กุญแจห้องประกอบพิธีกรรม รู้สึกว่าฉันจะเก็บไว้ที่ไหนสักแห่งหนึ่งในชั้นวางหนังสือ ควร เราควรจะไปตรวจสอบกุญแจนี้กันนะ <coughs> มันก็เหมือน เหมือนกับใบ้ว่ากุญแจก็อยู่แถวๆชั้นวางหนังสือนั่นเองนะครับ ถ้าบอกเป็นห้องสมุดก็คงจะไม่ใช่ เฮ้ย ฟึบฟึบฟึบ กุญแจกุญแจ เกือบเกือบเกือบ มันเห็นกุญแจแวบๆอ่ะ เสียงเท้ามันใกล้มากเลยนะ รอให้เสียงเท้าหายไปก่อน เตรียมตัววิ่ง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 แล้ววิ่งวิ่ง โอเคเราได้มาแล้วใช่ไหม เปิดประตูได้แล้วครับ ตรงนี้เหมือนเหมือนเป็นคำใบ้นะ นำสิ่งของใส่ไว้ใน ถังเหรอ ถ้าใส่ ได้ถูกต้อง ประตูก็จะเปิดนะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นคำใบ้นะครับ โอเคภาษาอังกฤษวอจะไม่เก่งแต่ผมอาจจะ แง้มดู เฉลยเลยแล้วกันนะครับ สีเขียวอันแรก สีน้ำเงินอันแรก สีน้ำเงินให้เราเอาคริกเก็ตนะครับ โอเค ใส่ไว้ในขวดสีใส่ไว้ในถังสีน้ำเงินนะครับ ส่วนอันที่สอง สีเขียว เป็นปีกนกฮูกนะครับ ส่วนอันที่สาม โอเคครับ เรียบร้อยประตูก็จะเปิดครับ สำเร็จ มาถึงตรงนี้แล้วอะ ต้องหลบก่อน เสียงเท้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เฮ้ย โห รอมันหันไปก่อน โอเคครับเดี๋ยวเราซ่อนด้านหลังนี้ เกิดมันมาสำรวจตรงนู้นเราก็จะวิ่งไปนะครับ รอก่อนรอก่อน มันเดินกลับมาแล้ว เสียงมาใกล้ขึ้นเรื่อยๆครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปีศาจสาวปากฉีกกำลังมาครับ มันต้องเดินผ่านตรงนี้ชัวร์ ใกล้ขึ้นเรื่อยๆแล้ว อย่าเพิ่งออกไปครับ รีบวิ่งเลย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  โอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยโอ้โห จู่ๆกล่องก็ขยับได้เอง เฮ้ยเราอยู่ที่ไหนวะเนี่ย นี่คืออะไร มิซูฮิโกะเป็นคนเขียนโน้ตนะครับ นายมันโง่จริงคิดหรือว่าที่ทำมาทุกอย่างอะจะได้เป็นอมตะ ฉันก็แค่เรียกเธอออกมาแล้วก็ ต้องการที่จะสังเวย เพื่อที่จะ กลายเป็นอมตะนั่นเอง เอาเราสังเวยให้กับปีศาจเหรอ ซ่อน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  เฮ้ย โอ้โหมันมาว่ะ หัวกะโหลกใครอยู่ตรงนั้นอะ เอ้า พระเจ้า ตายครับ ยินดีด้วยนายท่านนายท่านได้กลายเป็นอมตะแล้ว ฉันพยายามจะฆ่าเจ้าหมอนี่หลายครั้งแล้ว ตอนนี้ งานเสร็จสมบูรณ์ครับนายท่าน สรุปก็คือให้เรามาเป็นเหยื่อสังเวยให้กับปีศาจนั่นเองนะครับ ก็จบแล้วครับสำหรับเกม Kuchisake-Onna นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ